ขาสั่นไปหมดแล้ว เดินไม่ไหว ยังไม่ออกจากที่คลินิกเลย ขาไม่มีแรง ขาไม่มีแรง Good morning ค่ะทุกคนฟื้นแล้วค่ะ ฟื้นจากการไปหาหมอแล้วนะคะ เมื่อวานกลับมาจากที่หาหมอคือขาสั่นมากทุกคน นั่งเอ่อพอตรวจเสร็จนะคะ เดินไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าหัวเข่าสั่น <laughs> เดินไม่ได้เพราะว่าหัวเข่าสั่นนะคะ คุณหมอบอกว่าเลือดอะเลือดที่ไหลออกจากช่องคลอดช่อน่ะ มันจะประมาณห้าชั่วโมงนะคะ จนตอนเนี้ย เจ็ดโมงสิบเก้าแล้วเป็นเช้าวันใหม่ก็ยังไหลไม่หยุดนะคะ ซึ่งช่อก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ มันเป็นเรื่องมันเป็นปกติช่อก็ไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่า แต่คุณหมอเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติช่อก็โอเค ปกติก็ปกติ เพราะว่าเราเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เมื่อวานอะไปตรวจนะคะเขาเขาเอาตัวอย่างเขาเอาตัวอย่างในในมดลูกช่อน่ะไปทั้งหมดอะห้าห้ากล่องนะคะ ก็จะเป็นก็จะมีสาม สามกล่องที่เป็นหลอดยาวๆนะคะ เอาไปสามอัน แล้วก็หลอดที่เวลาเราไปตรวจเยี่ยวค่ะ หลอดกลมๆแบบเนี้ยสองอันนะคะ คือใช้เวลาตรวจนานอยู่นะ เพราะว่าส่องกล้องด้วยขูดด้วย แล้วก็คลิปเอาด้วย ซึ่งเราเราไม่ได้เตรียมใจที่จะไปคลิปค่ะทุกคน เราเตรียมใจแค่ว่าเออมันไปไปขูดเอาเชื้อที่แบบว่าไปตรวจ แต่เราไม่ได้เตรียมใจว่าเขาจะคลิปเอาเนื้อเราไปด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบเออขาสั่นพอตรวจเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอุ้ยมีเลือดออกมานะ พอรู้พอบอกว่ามีเลือดออกมาก็ยังบอกว่าอ่า the sister อ่า sista prov ยังเหลืออันสุดท้ายอีกก็คือเอามือแหย่เข้าไป เอามือแหย่ เอาเอามือแหย่เข้าไปแล้วก็กดหน้าท้องเราอะค่ะ แล้วทีเนี้ยพอเอามือออกมาปุ๊บเราก็เห็นมันเลือดอะติดมือนาง ติดถุงมือนะคะ เราก็แบบโอ้จะเป็นลมฉันจะเป็นลมเขาก็บอกว่าอ่ามันเป็นเลือดที่เราคลิปนะคะ เป็นเลือดที่เราขูด คือเราช่อไม่รู้ว่าผนังมดลูกช่อน่ะ ตอนนี้อาจจะบางแล้วก็ได้นะคะก็บอกว่าเขาไปขูดมานิดนึงแต่มันก็มีเลือดออกมา แต่ว่าขูดไปห้ารอบ แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบให้เราไอนะคะเขาเราไอช่อไออยู่ประมาณเจ็ดรอบ คือเขาจะมีไอ้นั่นอะอะไรไม่รู้ว่ายาวๆนะคะแหย่เข้าไปเขาบอกว่าอ่า jag ska räkna en två tre sedan du ให้ไอนะคะเขาก็หนึ่งสองสามเราก็ <coughs> อย่างเงี้ยอยู่เจ็ดรอบทุกคนนะคะ พอออกมาปุ๊บเข่าช่อนะคะเขาบอกว่าไอ้เข่าช่อ อ่อนไม่มีแรงเดินนะคะ มันหมดแรงยังไงก็ไม่รู้นะคะ พอสักแป๊บหนึ่งเดินกลับมา ก็มาขึ้นรถไฟนะคะ ไอมามาขึ้นรถไฟอีก ไม่มีแรงพอมาถึงที่บ้าน เหมือนเราเหมือนว่าเราจะไม่สบายนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันมีหนึ่งสภาพอากาศด้วยด้วยด้วยความที่สภาพอากาศคือเหมือนฝนจะตกนะคะ คือเขาเรียกอะไรอะฟ้ามืดอะเนาะเราก็เลยมาถึงอ่ามาพอมาถึงบ้านปุ๊บทุกคนไข้แตกนะคะ อันนี้เพิ่งตื่นเมื่อคืนก็อัดยาไป กลับมาถึงบ้านนอนประมาณหกโมงเอ้ยหกโมงสี่สิบหรือหกโมงห้าสิบเนี่ยทุกคนไข้แตกนะคะ อัดยาไป ตอนนี้ก็เพิ่งตื่น พอตื่นมาก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าเลย ป้ายชื่อก็ยังไม่ได้แปะ เหนื่อยมากทุกคน ช่อก็ภาวนานะคะ ชอบภาวนาว่า อย่าให้ช่อต้องได้ตัดมดลูกเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าร่างกายเราเป็นแบบไหนนะคะ คือเขาบอกว่าไอ้ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เราตรวจแล้วยังเจอเชื้อ เอช พี วี สิบหก อยู่ เเขาจะตัดมดลูกทิ้งนะคะ เขาขอนะคะ เขาเขาบอกว่าให้เราไปปรึกษากับแฟน หรือวันที่เขานัดอีกครั้งหน้าให้พาแฟนมาด้วย ช่อรอใบตรวจนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ สองถึงสาม เดือนเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันดีเขาจะไม่ตัดเลย เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะรักษาไปก่อน แต่ถ้ามันลามไป แต่ถ้ามันเขาดูแล้วมันลามไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะตัด แต่ถ้าตัดทิ้งในกรณีนี้คือช่อไม่สามารถมีลูกได้นะคะทุกคน ซึ่งช่อก็คุยกับแฟนว่า งวดหน้าถ้าเกิดว่าฉันมีจดหมายมา แล้วมันไม่ดีมันโดลิสเราต้องไปด้วยกันนะ ไปคุยกับหมอด้วยกัน เพราะว่านั่นคือชีวิตทั้งชีวิตของฉันนะ ที่ฉันสมมุติถ้าฉันเลิกกับเธอไปแล้ว แล้วฉันมีแฟนใหม่ ฉันไม่สามารถมีลูกให้เขาได้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ช่อกังวลที่สุด แต่ถามว่าเลิกไหมมันก็ไม่เลิกหรอกทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นสุขภาพของช่อในอนาคต เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่ ถ้าเกิดว่ามันแพร่เชื้อ ถ้าเกิดว่าเราเจอแล้วมันแพร่ มันไม่ได้แพร่แค่ปากมดลูก มันไปถึง มันแพร่ไปถึงลำไส้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปลามไปถึงลำไส้แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะ เท่า เท่าที่อ่านข้อมูลมานะทุกคน เราก็กลัวนะคะ ต้องมาคุยกับแฟน แฟนก็บอกว่า แล้วรู้ไหมว่าจดหมายที่เขาจะส่งมาน่ะ เขาใช้เวลานานเท่าไหร่ เราบอก เขาบอกว่า ungefär นะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็จะมีจดหมายลงมาที่บ้านนะคะ มีทั้งจดหมายแล้วก็อีเมลนะคะ อาจจะส่งอีเมลมาก่อน แล้วก็จดหมายตามมาทีหลัง เราก็เครียดอะทุกคน เพราะว่าคือฉันก็ไม่รู้ว่าพอ พอเข้าเลขสี่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะเป็นไหมอะ เออ พอตรวจ คือช่อตรวจเจอเมื่อไม่นาน เมื่อมา เมื่อมาที่เนี่ย ช่อมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนอะ ปี ปีที่แปด เข้าปี เข้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เข้าปีที่เก้า ขอโทษค่ะ เข้าปีที่เก้านะคะ ช่อเพิ่งมา พ่อง ช่อเพิ่งมาเจอเมื่อสามปีที่แล้ว ที่ ที่เจอเชื้อตัวนี้นะคะ เจอเมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งพอสามปีที่แล้ว พอเข้ามาปีนี้ปุ๊บ มันก็แบบ มันเร็วมากอะ เรา เราไม่รู้ว่าเราจะรักษาแบบไหน คือ คนที่บ้านเจอเราเห็นหลายๆเราเห็นดาราหลายๆคนเจอเราไม่ได้ยินว่าเขาจะตัดมดลูกนะไม่รู้เขารักษาแบบไหนอีกอย่างที่เนี่ยช่อก็กลัวด้วยเพราะว่ามันไม่มีสมุนไพรมันไม่มีสมุนไพรหรือว่ายาแถวบ้านเรายาต้มอะไรอย่างเงี้ยให้เรากินนะคะเพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมันมันยากมากอ่ะเออเหมือนบางคนเงี้ยบอกว่าเออ ไอ้ที่ว่าถ้ารู้ว่านวดแล้วหายก็จะไม่ผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะคะเราก็กลัวที่จะแบบผ่าตัดอะทุกคนเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านเราอะคือ เราถามหมอว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเรากินอาหารได้ไหมของหมักของดองเขาบอกว่าซัมวอลลิตก็คือกินได้ปกติแต่ถ้าเป็นที่บ้านเราอะหมอเขาจะห้ามนะคะว่าเออถ้าเกิดว่าผ่าตัดมาแล้วอย่าเพิ่งกินไข่นะอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะมีห้ามปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่มีห้ามเราก็กลัวเราก็เราก็ประหยัดประหยัดตัวเราเองประหยัดตัวเองหมายถึงระวังตัวเราเองนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละทุกคนในเมื่อมันมาแล้วเราก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อเราก็ ยังไม่ได้คุยกับแม่เลยถ้าคุยกับแม่แม่อาจจะแบบว่าเออให้มารักษาตัวก่อนซึ่งไอเชื้อตัวเนี้ย มัน <laughs> พูดยากอะทุกคนชอบพูดยากชอบเครียดมากเลยตอนเนี้ยชอบไม่รู้ว่าอีกสองเดือนมันจะออกมาแบบไหนนะคะ สองหรือสามเดือนนี่แหละว่ามันเราจะได้ตัดทิ้งหรือว่าเราไม่ตัดนะคะคือใจเราอะเราไม่อยากจะตัดเลยนะทุกคนเอาจริงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งอะแต่ถ้าไม่ตัดอะถ้าเชื้อมันลามไปอะเราก็กลัวไงทุกคนเราก็กลัวคือตอนนี้กลัวไปกลัวไปหมดเลยกลัวทุกอย่างอะทุกคน สภาพคือเน่ามากฝนตกแฟนมากระซิบข้างหูบอกว่าวันนี้ฝนตกไม่ต้องปั่นจักรยานไปนะเดี๋ยวไม่สบายนึกว่านึกว่าฝันตื่นมาฝนตกจริงค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดละ <laughs> ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนเด้อไปละ